รถชนกันในลานจอดรถห้าง จะตัดสินยังไงว่าฝ่ายไหนถูกฝ่ายไหนผิด เพื่อนๆอาจจะเคยเจอเหตุการณ์นะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะเคยประสบเหตุเองนะ กรณีที่รถชนกันในลานจอดรถของห้าง หรือว่าในลานจอดรถของปั๊มน้ำมัน อาจจะมีชนกันเบียดกันถอยชนกัน หรือว่าขับรถสวนเลนกันนะคะ กรณีแบบนี้นะคะเราไม่สามารถที่จะตัดสินว่าฝ่ายไหนถูก หรือฝ่ายไหนผิดได้ เนื่องจากว่านะคะในบริเวณห้างบริเวณปั๊มเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เรียกว่าเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล ไม่สามารถที่จะใช้พรบจราจรทางบกเนี่ยมาบังคับใช้ได้ ดังนั้นค่ะ หากเมื่อเกิดเหตุขึ้นมาแล้วเราตกใจ เราโทรแจ้ง 191 ร้อยเวรเนี่ยเขาจะไม่มาณที่เกิดเหตุนะ เนื่องจากว่าพรบจราจรทางบกนั้นไม่สามารถบังคับใช้ได้ เพราะเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล เขาก็จะแนะนำให้เราเนี่ยคุยเจรจาตกลงกันเอง หรือหากตกลงไม่ได้อะค่ะ ทั้งคู่นะคะก็ต้องเดินทางไปสน.เพื่อพบร้อยเวรเองค่ะ แต่นะคะถ้าเพื่อนๆมีประกันภาคสมัครใจติดรถไว้เนี่ยเมื่อเกิดเหตุนะคะ โทรแจ้งบริษัทประกันเจ้าหน้าที่นะคะ จะเข้ามาเจรจาให้เรา หากใครที่มีประกันภาคสมัครใจติดรถไว้อยู่แล้วเนี่ยเมื่อเกิดเหตุก็จะมีคนเข้ามาช่วยดูแลให้ค่ะ ด้วยความห่วงใยครูเอ๋วัชราวลี ทีมงานอาจารย์แดงค่ะ